เราเรียกว่าเป็นแม่น้ำแห่งภาพลวงตา นะเราเรียกว่าเป็น hallucination นะ hallucination เฮาห่วงความหลอกหลอนนะครับ AI เก่งจริง เอาคำตอบมาให้ได้เราจริง แต่เราเนาะต้องก้าวข้ามนะก้าวข้าม hallucination หรือภาพลวงตาของ AI เพราะมันไม่ได้จริงไปซะทุกอย่าง นะครับ มันมีข้อจำกัดของมันอยู่นะ มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างบอกไปแล้ว hallucination ก็คือว่า AI gen ข้อมูลออกมา เพราะเขามีความครีเอทีฟสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่ gen ออกมาเนี่ยมันอาจจะ เกินจริงไม่ตรงกับความจริงบ้างนะอันนี้มนุษย์ต้องเป็นผู้พิสูจน์นะแล้วก็หลากหลายนะเรื่องของ Creative แล้วก็ bias ด้วย นะคำถามของอาจารย์คือ ถ้าอาจารย์พิมพ์คำว่านักธุรกิจประสบความสำเร็จ เข้าไปใน AI นะ รูปที่ได้มาเป็นรูปผู้หญิงหรือผู้ชาย นักธุรกิจประสบความสำเร็จ เราไม่ระบุเพศนะ นี่เราจะดู AI bias ไหม นะครับ รูปที่ได้ออกมาส่วนใหญ่เป็นรูปผู้ชาย เห็นไหม มีความ bias นะครับ ดังนั้นเนี่ย คำหนึ่งด้วยนะ ใช้ AI คำตอบทุกคำตอบไม่ใช่ก๊อปแล้วส่งอาจารย์เลยนะ อ่านหน่อย อ่านหน่อยพิสูจน์มันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะสำหรับเราคนรุ่นใหม่ มีกราฟอันนึงนะครับนะเรื่องของความสามารถความรู้ของเราเรื่อง AI เนาะนะวันนี้ทุกคนอาจจะอยู่ที่1เลข1ก็คือว่าเฮ้ย เริ่มใช้ AI กำลังใช้ AI อยู่นะครับ เราจะรู้สึกว่าโหอาจารย์ว้าวมากเลยอ่ะ มันถามอะไรก็ตอบได้หมดทุกอย่างเนาะพอเราใช้มาสักพักหนึ่งเนี่ย เราจะเริ่ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่ามันตอบแปลกๆนะ มันให้คำรู้แบบแปลกๆบ้างนะเริ่มไม่แน่ใจละเพราะว่าอะไร knowledge ของเราเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พอ knowledge หรือความรู้การใช้ AI เรามากขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะมาถึงจุดที่3เริ่มขาดความเชื่อมั่น เฮ้ย AI ดีจริงเหรอ มันถูกจริงหมดหรือเปล่า แต่เมื่อไหร่เราก้าวข้ามจุด hallucination ของเราเนี่ยนะครับจาก 3 เนี่ยไปได้ด้วย knowledge ของเรานะ ที่มีความรู้เพียงพอเรื่อง AI เราจะเริ่มเข้าใจแล้วก็ใช้มันได้ดีขึ้น อย่างที่อาจารย์บอกใช้ AI เป็นนะครับ เราฉลาดขึ้น ใช้ไม่เป็นเราก็จมอยู่ข้างล่างนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ให้เรามีวิจารณญาณแล้วก็ใช้ศึกษา วันนี้เรารู้มันมากขึ้นแล้วนะครับ อ่ะคำของอาจารย์ก็คือว่าให้ AI draft craft เนาะ นะ ให้ human craft ก็คือมนุษย์เป็นผู้สร้าง นะมนุษย์เป็นผู้ตรวจสอบนะ อันนี้ส่ายหน้าบอกว่า <laughs> ตรวจสอบครับมายังไงผมก็ส่งให้คุณครูเลยครับนะ AI เนี่ยเขา draft มาเฉยๆเขาแบบว่าร่างคำตอบให้เราเนาะแล้วก็เราก็ มาตรวจสอบเป็น craft นะ craftsmanship ด้วยมนุษย์นะครับอ่ะโอเค AI ทำงานอย่างไรนะ AI ทำงานอย่างไร คำถามของอาจารย์คือ อันนี้เลย แม่ครูให้แต่งนิทานเกี่ยวกับหมูกระทะส่งพรุ่งนี้ อันนี้บอกแม่ตอน4 ทุ่มนี่ชื่อเล่นชื่อ
เอบิค่ะ
โอ้โห มาเป็นอินเตอร์ซะด้วยเอบิ แปลว่า
กุ้งค่ะ
อ๋อ กุ้งเอบิน้องกุ้งน้องกุ้งนะ มีญี่ปุ่นด้วย
ภาษาญี่ปุ่น
ไม่แล้วเราคนญี่ปุ่นด้วย เอาไม่เราอยากญี่ปุ่น โอเค ได้ ครูให้แต่งนิทานเกี่ยวกับหมูกระทะส่งพรุ่งนี้ ถ้าเราเป็นแม่เดี๋ยวต้องถามคุณแม่ดีกว่า อาจารย์คุณครูครับ คุณครูว้าวุ่นไหมครับ ลูกบอกตอน4 ทุ่มบอกว่าแม่ให้แต่งนิทานเกี่ยวกับหมูกระทะส่งพรุ่งนี้
ว้าวุ่นมากเลยค่ะ
ครับ
ด่วนเหลือเกิน
ด่วนเหลือเกิน4 ทุ่มเลยจะส่งพรุ่งนี้ทำไมมาบอกตอนนี้นะครับเดี๋ยวนะครับถ่ายรูปไหม
ค่ะก็จริงๆอ่ะก็ควรจะบอกก่อน
เออบอกก่อน
สี่ทุ่มควรจะเป็นเวลานอนแล้วนะคะเตรียมนอน
ถูกต้องครับคุณแม่ครับ แล้วคุณแม่ทำไงครับ เราต้องแต่งนิทานให้ท่านนิทานอะไรก็ได้นี่ไม่ว้าวุ่นเท่าไหร่นะใช่ไหมฮะเพราะนิทานอะไรก็ได้ แต่เป็นนิทานเกี่ยวกับหมูกระทะส่งพรุ่งนี้ด้วย คุณแม่นึกถึงอะไรก่อนครับตอนนี้
ก็นึกถึงเลยว่าอ้าวฉันจะไปหาที่ไหนแล้วก็ต้อง search หาข้อมูลแล้วงานเนี้ยหมูกระทะ
และนิทานเกี่ยวกับหมูกระทะด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ ประเด็นก็คือว่า ในหัวของเราเนี่ยก็เหมือน AI นั่นเอง
นิทานหมูกระทะค่ะ
นิทานหมูกระทะ ไม่เจอหรอกครับ เกิด search Google เนี่ย ใครจะไปแต่งนิทานหมูกระทะมาก่อนไหมไม่มีใช่ป่ะเราก็เหมือน AI นะครับ AI ถูกสร้างมาคล้ายๆกันคือว่า เราต้องนึกดูก่อนว่า หมูกระทะคืออะไร ถ้าเราไม่เคยกินหมูกระทะมาก่อน เราจะรู้ไหมว่าหมูกระทะคืออะไร ที่ hardcore กว่านั้นคือ แต่งนิทานด้วย นิทานมันต้องแบบสร้างสรรค์น่ะ มันต้องอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น AI เนาะ AI ก็คือ สิ่งที่เรา สอนเขานะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ ที่จำลองเหมือนมนุษย์ใช่ไหมเขาบอกปัญญาประดิษฐ์เราประดิษฐ์ปัญญาประดิษฐ์สมองขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างดูภาพนี้เห็นอะไรบ้าง
มีแพนด้าค่ะ
ทำไมเป็นแพนด้า
เออหน้ามันเป็น มีแพนด้า
ยังไงล่ะ
มันมีตาขอบสีดำๆ
นั่นไง AI ตอบคำถาม AI ถ้าเอิง ไม่รู้จักแพนด้ามาก่อนเป็นไง ก็ไม่รู้ตาดำๆมันก็คืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคงอดนอนมั้งค่ะอาจารย์ ใช่ป่ะแต่ไม่ใช่ เอิงได้เรียนรู้เคยเจอมาก่อนว่าแพนด้ามันนี้ feature เขาเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์สั่ง AI gen ภาพนี้ขึ้นมาด้วย feature ของสัตว์หลาย ๆ ประเภท นะเป็นไฮบริดใช่ป่ะ นะดังนั้นเนี่ยนะครับ AI ก็เหมือนสมองมนุษย์ที่เราสอนเขาเข้าไปว่าแพนด้า feature เขาเป็นอย่างนี้นะมีสองหู นะแต่หูแหลมๆเป็นอะไร อาจจะเป็นแมวเอ้าแล้วสุนัขหูแหลมไหม แหลมมันก็เอ้า AI งงละเฮ้ยสรุปว่า สุนัขหรือแมวแมวหรือสุนัขเอ้าหูแหลมเหมือนกัน feature เหมือนกัน แต่มันอาจจะมีบางอย่างที่ต่างกันนะครับ งั้น AI ก็จะเริ่มทำงานนะครับ AI มีหลายประเภทนะวันนี้เราพูดแค่อย่างเดียวนะเรียกว่า generative AI นะครับนะ AI เกี่ยวกับทำนายวิเคราะห์อะไรต่างๆแต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของรูปภาพ วันนี้อยู่ที่ไหนนะ เทคโนโลยี AI อยู่ตรงไหน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ว่า narrow intelligence นะ narrow หมายถึงว่า AI ที่เก่งเฉพาะทางเก่งสร้างรูปเก่งภาษาแบบ ChatGPT เก่งแบบควบคุม robot นะไป MK มา อาหารมาก็เดินอยู่แค่นั้นนะครับ เฉพาะนะ narrow แต่ตอนนี้เรากำลังจะ break through นะครับก็คือว่าก้าวข้าม narrow ไปสู่ general intelligence general หมายความว่าอะไร AI ตัวเดียว คิดได้ ฟังได้พูดได้ นะครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้วกำลังมาถึงแล้วมีคนบอกว่าเขาค้นพบแล้ว how to นะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีใช้วิธีการที่ต่างจาก narrow ด้วยนะครับ แล้วถ้าอันนี้นะไปถึงอันนี้นะครับเราเรียกว่าเป็น super intelligence มีคนคาดการไว้ว่าน่าจะเห็น super intelligence ในช่วงชีวิตที่อาจารย์มีอยู่ นะครับของเรายาวกว่าอาจารย์แน่นอนนะถ้าไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกน็อกนะ นะไปถึงอันนี้มันดียังไงครับอาจารย์ครับ อารมณ์ความรู้สึก นะครับจะเป็น super แล้วก็ beyond human นะครับ performance ตอนนี้ก็ beyond ไปแล้วเนาะแต่ว่าอันเนี้ยนะครับตัวเดียวทำได้ทุกอย่างเหมือนมนุษย์เลยนะแต่ขาดเรื่องอารมณ์ความรู้สึกไปที่ super intelligence นะครับ วันนี้พูดถึง generative AI เนาะ generative AI generative ก็คือ gen สร้างสิ่งใหม่สร้างภาพใหม่สร้างข้อความใหม่นะของผมบอกว่าให้เขียนรายงานส่งครูเรื่อง วันสิ่งแวดล้อม AI มันก็เขียนให้เราปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเพื่อนอีกคน ก็สั่งเหมือนกันได้เนื้อหาเหมือนกันไหม ไม่เหมือนไม่เหมือนคุณแม่เมื่อกี้ว่าวุ่น วันนี้มาเรียนแล้วเราใช้ ChatGPT ได้เขียนช่วยแต่งนิทานโอ้ยลูก4 ทุ่มแล้วเหรอเดี๋ยวแม่ขอเวลา5 นาทีได้นิทานหมูกระทะแม่ก็พิมพ์ไปเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่งนิทานหมูกระทะให้หน่อยมันก็แต่งมาปุ๊บปุ๊บอาจารย์เคยนะ ใส่แต่งนิทานหมูกระทะปั๊บมาปุ๊บ การละครั้งหนึ่งมีลูกหมูอยู่3 ตัว นะเดินไปซื้อกระทะแล้วเอามาขาย สรุปว่า AI มันรู้จักหมูกระทะไหม ไม่รู้จักยังไม่มีใครสอนมันใช่ป่ะมันก็แยกคำไงว่ามีหมูนะในนิทานแล้วต้องมีหมูและในนิทานเรามีกระทะด้วยแต่มันไม่เกี่ยวกับบาร์บีคิว pork หมูกระทะเลยนะงั้น AI ต้องสอนมันแต่ เมื่อหลายเดือนก่อนอาจารย์ให้มันแต่งพอเดือนที่ผ่านมาลองพิมพ์ไปอีกทีหนึ่ง เป๊ะ เป๊ะ หมู3ตัวเหมือนเดิม การละครั้งหนึ่งมีลูกหมู3ตัว นะร่วมกันเปิดร้านหมูกระทะในป่าแห่งหนึ่ง รู้แล้วมันรู้จักหมูกระทะแล้วมีคนไปสอนมาแล้วนะ AI เหมือนมนุษย์นี่แหละมีคนไปสอนมันโอเค คนทำสื่อนะวันนี้เราพูดถึงทำสื่อนะครับว่าคนทำสื่อใช้ AI ช่วยอะไรบ้างอันนี้เป็นข้อมูลนะจากต่างประเทศเนาะ เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความสร้างสรรค์ลดต้นทุนประหยัด ลดต้นทุนไงไม่ต้องไปจ้างใครมาถ่ายรูปไม่ต้องไปจ้างมือกราฟิกไม่ต้องไปจ้างเมฟมาทำ Photoshop ทำเองก็ได้พี่หมวยบอกว่าโอ้สบายเดี๋ยวพี่หมวยทำเองได้นะครับเฮ้ยประหยัดลดต้นทุนครีเอทีฟสร้างสรรค์บอกว่าให้สร้างลายกางเกง อะไรนะสร้างลายกางเกงหมูกระทะก็ได้อะ สร้างลายกางเกงหมูกระทะกรุงเทพมาให้หน่อยนะมันก็สร้างมา10แบบ20แบบ เป็นไงสร้างสรรค์แตกต่างคิดอะไรไม่ออกบอก AI นะครับสร้างคอนเทนต์ทั่วไป เขียน Copy สร้างไอเดียใหม่วิเคราะห์การตลาดสร้างภาพประกอบเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างภาพประกอบกัน นะสมัยก่อนงี้ใช่ป่ะ คนวาดรูปใช่ป่ะศิลปินไง เสร็จปุ๊บพอมี Photoshop มีอะไรมาเป็นไง โอ้ศิลปินแบบเคืองเลยอะ แต่เราทำเองได้ไงมี Photoshop ปุ๊บมาPhotoshop มาตอนนี้วันนี้จะสอนนะใช้โปรแกรมพวกนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเป็นไงอันนี้เป็น AI ทั้งหมดนะโปรแกรมพวก AI ที่สร้างภาพใช่ป่ะ นะปัจจุบันนี่ถ้าเราไปติดตามกลุ่ม AI นะเขาก็จะมาอยากได้โลโก้แมวดำครับรบกวนนะครับขอบคุณครับ สรุปไปขอเอา ไม่ต้องสร้างเอง นะ ทัวร์ลงเลยทัวร์ลงไม่ทำไมไม่สร้างเองนะแต่ก็พิมพ์ไงพิมพ์ challenge นะ challenge ให้คนอื่นนะครับ โอเคเราอาจจะใช้ AI มาสร้างมีมได้นะรู้จักมีมใช่ป่ะนะคนทำสื่อเนี่ยหรือเรามีเพจโรงแรมโรงเรียนเพจโรงแรมนะเราก็สามารถใช้มีมได้ มีมมันเป็นอะไรสร้างสรรค์เนาะอาจารย์ยกตัวอย่างมีมมันต้อง fun และก็ครีเอทีฟนะ มา นี่ไงอันนี้มีมสำหรับ marketing เราเห็นว่าแบรนด์ขนาดกุชชี่นะกุชชี่ยังใช้มีมในการ ทำธุรกิจทำการขายหรือทำ marketing นะเราเนี่ยนะครับสามารถใช้ AI ได้นะอันนี้ภาพของ McDonald's นะใช้ AI Gen นะครับก็สร้างเป็นมีมได้Netflix ก็ใช้อันนี้เพจของสาขาอาจารย์ นะ ตอนนั้นมันมีอะไรนะเบอร์เกอร์ใช่ป่ะ แบบว่าหลายๆชั้นหลายๆชั้นนะ ตามกระแสไงตามกระแสเราจะทำมีมนะอาจารย์ก็แบบว่า นะเพจของสาขาวิชาที่อาจารย์สอนอยู่ก็แบบว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนเนื้อที่อยู่ข้างในเนี่ย เป็นหมอนแทน เพราะว่าอะไร นะเด็กที่เรียนสาขา multi ของอาจารย์อะไม่ได้หลับได้นอน นะก็เอาหมอนใส่เบอร์เกอร์อะไรเงี้ย ขำดีไหมครับอาจารย์ก็พยายามขำนิดนึงแล้วกันเนาะ <laughs> เราก็พยายามตามมีมเนาะ หรืออาจจะใช้มีมของ นะ พวกศิลปินอะไรต่างๆเนี่ยนะ เราก็อาจจะเปลี่ยนรูปพิเศษโลโซเป็นรูปอื่นก็ได้แต่ใช้คำของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ นะ ห้ามกระทบสิทธิ์เขานะห้ามไปกระทบสิทธิ์อันนี้นะ อะไรอย่างนี้นะครับก็ ใช้ได้เราเอา AI เนี่ยนะครับมาเจนเป็นพวกนี้ได้หรือเราอยากนำเสนอไอเดียแปลกและแตกต่างใช่ไหมคนทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับบางทีเฮ้ยเราไม่เคยเห็นน่ะแบบว่า ผู้สูงอายุ นะคุณยายอะไรเงี้ยมาเต้น นะวันลอยกระทงอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นนะรูปวันลอยกระทงใช่ป่ะจระเข้วิ่งไล่ใครจะไปเซตถ่ายขนาดนี้10 วินาที AI เจนออกมาเลยนะครับ นะอันนี้โอ้โหใครจะไปยอมเนาะนางแบบลงไปคลองแสนแสบแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยก็สามารถทำได้ content creator เราทำได้นะครับนะด้วยตัวเอง เล่นคำ นะปังมากขยี้มากใช้ได้อยู่เฮ้ยเอา AI มา gen ได้อันนี้เขาเอาภาพจริงๆมานะแต่ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องหาภาพจริงเดี๋ยวเรา gen เอาเลย gen เอาเลย อันนี้อะไร เรื่องมัน ผ่านไปแล้ว นะ หมดกำลังใจ นะคนเรามันผิด พัดกันได้นะอันนี้ก็เป็นแนวทางแทนที่ว่าเราจะเอารูปนี้มาจากอินเทอร์เน็ตใช่ป่ะเฮ้ยเราก็ gen เองดิเราก็ gen เองนะเราคนทำสื่อนะ ใช้การเปรียบเทียบก็ได้นะครับเราสามารถที่จะเปรียบเทียบในการทำสื่อเนาะนะรูปภาพอะไรต่างๆอันนี้อาจารย์ก็ลองเอารูปต้นฉบับมา ใส่ AI gen เข้าไป เราทำเป็นแนวของเราแนว3มิติแนวแบบพิกซ่าอะไรเงี้ย นะ AI ก็ทำได้ นะเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมต่างๆนะก็จะมีตั้งแต่ทำข้อความทำภาพทำเสียงทำวิดีโอเนาะอันนี้ก็ AI สามารถที่จะช่วยเราได้นะ อย่าเชื่อเขานี่ก็ไม่ใช่ภาพจริงนะ18 บวก ไม่แนะนำนะไม่แนะนำแต่มาถามหลังไมค์ได้นะครับแอปพวกนี้ไม่เห็นน้องหนุ่มๆเยอะนะครับก็คือว่า บางทีลองไงอาจารย์สอนสร้างภาพปุ๊บใส่ไปเลย อะไรเงี้ยพูดไม่ได้เดี๋ยวออกสื่อนะแบบว่าเซ็กซี่ใช้แค่คำว่าเซ็กซี่เข้าไปในแอปที่ให้เรา gen ฟรีเนี่ยขึ้นตัวแดงแล้วนะตึ้ง ใช้คำไม่เหมาะสมไม่สามารถทำภาพแบบนั้นให้ได้ นะ sensitive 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 ทีเดียวอ่ะอันนี้เป็นเรื่องการสร้างข้อความนะก็ มีอะไรบ้าง ChatGPT เนาะฟรี เก่งมากคิดเร็ว Bard ฟรีเก่งคิดเร็วนะแต่ว่าอันนี้ค้นหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะ Bard เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ Bing ก็ได้นะความว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ยังไงก็คือว่า ChatGPT เนี่ยข้อมูลเนี่ยเขาเอามาจากห้องสมุดของเขา ใหญ่มากเขาอ่านหนังสือมาทั่วโลกนู่นนั่นนี่นะ collect data มาคน train เอาหนังสือให้เขาอ่าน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 เป็นห้องสมุดปิดขนาดใหญ่ สุดลูกหูลูกตา แต่มันไม่ต่ออินเทอร์เน็ตไง ถ้าคุณถามว่านายกรัฐมนตรีประเทศไทย ชื่ออะไร ถาม ChatGPT ข้อมูล ChatGPT เป็นห้องสมุดปิด อัปเดตล่าสุดต้นปีที่ผ่านมา ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ บางทีตอบไม่ได้ แต่ถ้าถาม Bard กับ Bing มันวิ่งเข้าไปในห้องสมุดของมันเหมือนกัน คนละห้องสมุดกันนะ